สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาทำไก่อบปี๊บกันนะครับตามสไตล์บ้านๆเลยนะครับ ใช้วัตถุดิบที่เราพอมีพอหาได้นะครับซึ่งอันดับแรกก็คือ นี่เลยนะครับมองหาเหยื่อของเราเอง ชอบตัวไหนยังไงเลือกเลยนะครับ เลือกได้เลย ชอบเป็ดชอบไก่ ชอบ ลูกเจี๊ยบเลือกได้เลยที่ตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรา จะพาไปทำเป็นไก่นะครับ ไก่ไม่ต้อง ซึ่งมันเป็นไก่บ้านนะครับมันจะเนื้อหยาบ ระดับหนึ่งนะครับเราก็ ไม่ต้องเอาไก่แก่นะครับเราเอาไก่ที่เป็นวัยรุ่นนะครับ มาทำ ก็จะทำให้มีเนื้อที่อ่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นได้มาแล้ว ก็ทำการ หมักให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ นี่นะครับก็ตักราดแล้วก็ นำไม้ลูกชิ้นนะครับมาจิ้ม ให้น้ำหมักที่เราเตรียมไว้เข้าเนื้อนะครับแต่ตามจริงก็คือหมักข้ามคืนแล้วนะครับเพื่อให้ เข้าเนื้อมากที่สุดนะครับจะทำให้ ยิ่งอร่อย นะครับนี่หลังจากนั้นก็เตรียมไฟเลยนะครับ ไฟให้พร้อมแล้วก็จะมีตะแกรงเหล็กนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำตัวไก่มา เสียบใส่ขวดนะครับขวดเปล่าซึ่งในขวด ก็จะมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ เวลาร้อน น้ำก็จะได้เป็นไอระเหยเข้าไปข้างในตัวไก่นะครับจะทำให้ ไก่สุกได้ทั้งภายนอกและภายใน แต่ก็ตอนนี้ก็ทำการตัดขาไก่ออกนะครับ เพื่อเวลาเราย่างขาไก่จะได้ไม่ไหม้ เราก็เลยต้องตัดออกนะครับนี่ตัดยากนิดนึงเพราะว่าเพิ่งมานึกได้มาตัดตอนที่ เสียบเข้าไปแล้วกับขวดนะครับ ควรตัดก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกเนาะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุโดนมือนะครับ และขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือหลังจากเตรียมไฟแล้วก็ นำมาวางไว้แบบนี้นะครับหาที่รองแล้วก็ ตั้งขวดไว้แบบนี้นะครับนี่ ประมาณนี้เลย ดูสิ นี่นะ แค่นี้ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ถึงหอมเครื่องปรุงที่เราหมักนะครับ เพราะว่าก็จะมีพวกสมุนไพรต่างๆ ข่า ขิงข่าตะไคร้ต่างๆนะครับ นี่เลย หลังจากนั้นก็นำปี๊บมานะครับ มาคลุมไว้เลย แบบนี้ นี่นะครับ คลุมลงไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็สัก 15 นาทีนะครับ ก็ค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากครบ 15 ถึง 20 นาทีก็มาเปิดดูเลยนะครับ นี่กำลังได้ที่เลยนะครับ แต่ว่าสุกได้อีกนะครับ นี่สังเกตไหมในขวดก็จะเป็นน้ำที่เราใส่ไว้นะครับ ทำให้อายน้ำมันระเหยเข้าไปด้านในไก่นะครับ นี่แล้วก็ต่อมาสัก 10 นาทีนะครับ ก็มาเปิดเช็คอีกครั้งหนึ่ง นี่แห้งกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่แห้งเกรียมจนเกินไป แล้วก็สุกทั่วทั้งตัวเลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้รับรองเลยไม่มีไหม้จากข้างนอก แล้วก็ข้างในสุกแน่นอน นี่อีกครั้งหนึ่ง นี่สุกแล้วก็หอมสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้สีสันน่ากินมาก
เหลืองกูเก่าอีก
อร่อยสุดๆไปเลย
แดงแล้ว
ยังไงก็เอาไปลองทำตามกันได้นะครับ ใช้สูตรประมาณนี้เลย รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนครับ ขอบคุณครับ